กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับพี่หมูอีกแล้วกับรายการทำไปเพื่อ ep ที่หกสิบเก้าครับผมเก้าถูกแล้วครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเรากลับมาอยู่กับเกม Free Fire เช่นเคยนะครับผมกับการสุ่มของเนี่ยในเซิร์ฟต่างประเทศนะครับต้องบอกเลยว่าในเซิร์ฟไทยเนี่ยยังไม่เข้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นชุดวงชุดวัวชุดแพนด้านะครับผมรวมถึง skin ชุดใหม่ๆรวมถึง skin ปืนด้วยนะต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยพี่หมูจัดหนักจัดเต็มเติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยพี่หมูเนี่ยจะเสียไปทั้งหมดกี่เพชรนะครับผมแล้วเราจะเกลือสักแค่ไหนไปดูกันเลย ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อนะครับผมคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาคำหยาบคายที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆหนูๆเนี่ยควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองด้วยนะจ๊ะ กลับมาอีกแล้วกับทำไปเพื่อนะครับผมเซิร์ฟสิงคโปร์เนี่ยไม่มีอะไรให้สุ่มว่ะแต่ว่ามันมีชุดนี้อยู่ครับคือไอตัวชุดฮัสกี้นะครับผมชุดนี้เนี่ยอืมผมมองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในเซตอ่าเขาเรียกว่าเซตสัตว์ละมั้งเอาเป็นเซต animal แล้วกันนะก็จะมีตอนนี้มีหมาเพิ่มแล้วก็จะมีหมามีวัวแล้วก็มีแพนด้าถูกป่ะนี่สามตัวแล้วนะเฮ้ยอาอาจจะมีเพิ่มก็ได้นะใครจะไปรู้ เดี๋ยวเราน่าจะมาผ่านที่เซิร์ฟนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวชุดนะครับแต่จริงๆก็ชุดก็ไม่ค่อยสวยหรอกแต่มันก็เท่มั้ง ทรงผมมันน่ารักดีอะผมชอบอะมาเฮ้ยมันมีท่านี้ด้วยท่าตบก้นเนี่ย อืมเอาอะไรออกดีนะเอานี่ออกเอานี่ออกปึ๊บปั๊บไปลุยครับผมฟรีหนึ่งครั้งหมุนไปแล้วออกเลยศูนย์เพชรปั๊บเรียบร้อยอาหารแมวไปก่อนเลยจ้า บึม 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 บึมเหมาอยู่แล้วเหมาอยู่แล้วทรงนี้ มา ทุกคน มึงคิดว่าไงวะระหว่างสีฟ้ากับสีม่วงเราจะมีโอกาสได้สีม่วงไหม เราจะมีโอกาสได้สีม่วงไหมเอางี้ดีกว่านี่คือแบบตามที่แบบทุกคนเล่น Free Fire กันโดยเสมอมาถูกปะทุกคนคิดว่ามีโอกาสได้ไหม ไป เรียบร้อย หาย ไม่ผิดหวังจริงๆ กูนี่ไม่เคยผิดหวังกับมึงจริงๆนะ เอารองเท้าออกเดี๋ยวลองใส่แบบเสื้อ อ่าก็มันก็น่ารักดีนะผมว่ามันก็น่ารักอยู่นะทำไมผมรู้สึกว่าเซิร์ฟสิงคโปร์นี้ผมนุ่งน่วงวะ <laughs> ก็ใส่เกียร์แล้วกันนะ อ่ะถือว่าเสร็จไปละกันหนึ่งชุด แล้วมันก็น่ารักดีมันก็น่ารักดีซ่อนกระเป๋าไหมเอางี้ดีกว่าไม่ซ่อนด้วยซ่อนแต่เกาะ เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆอ่ะมาเรามาดูกันที่เซิร์ฟเวียดนามดีกว่าเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยล่าสุดก็ เป็นมีดนะครับเป็นมีดอืม สำหรับตัวนี้เนี่ยก็สามารถรับฟรีนะครับถ้าเติมเก้าสิบเก้าเพชรนั่นเองนะสำหรับเซิร์ฟเวียดนามเนี่ยครับกดไปสวมใส่ไปด้วย มีอะไรให้อีกไหม น่าจะไม่มีอะเนาะเนี่ยล่าสุดทุกคนสังเกตป่ะทุกคนสังเกตตรงหน้ากิจกรรมป่ะตรงปฏิทินอะเนี่ยทุกคนเห็นป่ะคือมันมีชุด บี ที เอส อ่ะมันเหมือนจะเป็นกิจกรรมที่แบบว่าให้กลับมาสุ่มชุด บี ที เอส อีกแล้วอ่ะทุกคนมึงดูดิแล้วบอกว่าชุดลงชุดแลเนี่ยมึงดูดิหน้าปกมันมาแล้วอ่ะคือชัวร์เลยแต่ว่ายังเล่นไม่ได้นะไม่รู้มันจะกลับมาให้เราสุ่มหรือเปล่านะครับแต่คือหน้าปกกิจกรรมมันมาแล้วอ่ะทุกคน เว้ยผมว่านี่น่าจะเป็นหนึ่งในชุดที่มาเร็วมากๆเลยนะเพราะว่าปกติเวลาที่มันเป็นชุดแรเนี่ยถ้าเขาสุ่มแล้วใช่ป่ะหรือว่าเขามาใหม่ๆเนี่ยเขาน่าจะหายไป สามสี่ เดือนอ่ะค่อยกลับมานี่มาแล้ว มาอีกแล้วไหมกูเสียตังค์อีกแล้วนะครับผมสำหรับชุด บี ที เอส นะฮะของผมขาดน่าผมน่าจะขาดไปประมาณตัวสองตัวหรอมั้งประมาณนี้แหละอ่ะมามีอะไรให้สุ่มอีก ก็จะมีชุดนี้โอ้โหชุดนี้ ผมชอบเสื้อเขามากเลยครับทุกคนคือผมเป็นคนชอบเสื้อสีน้ำตาลเนี่ยแต่ผมไม่ค่อยชอบเสื้อข้างในมันเท่าไหร่อ่ะแต่ก็ ถือว่าได้อยู่ถือว่าได้อยู่ แล้วก็จะมีไอวอลนะครับผมตัวนี้ Crazy อืมเท่อยู่เท่อยู่อารมณ์แบบบ้าคลั่งหน่อย ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บอ่ะสุ่ม เก้าเพชร ไม่ต้องลุ้น เสียเวลา รู้อยู่แล้วไม่ออกอ่ะอืมออกยากอะเหมาหรือเปล่า ทรงเหมาทรงเนี้ย ทรงเหมาแหละกูดูแล้วล่ะน่าจะเหมาอุ้ยแต่สวยว่ะไอวอลสวยมากเลยไอวอลมันดูแบบมันดูขลังดีอ่ะมันดูแบบมันดูดิบดีแฮะ ชอบชอบชอบ สีม่วงกับสีทองมีดหัวตัดเนี่ยสีทองแปลว่าเรามีโอกาสที่จะจะได้ชุดเนี่ยสูงมากครับทุกคนเออถูกปะเรามีโอกาสที่จะได้ชุดสูงมากครับเพราะว่าชุดเนี่ยถ้าเรียงตามลำดับก็คือสีม่วงมันก็เป็นรองสีทองไงถูกไหมแปลว่าเรามีโอกาสที่จะได้ชุดครับทุกคนไป เออแล้วคือประเด็นคือกูมีแล้ว เบื่อมึงจริงๆเบื่อมึงจริงๆเบื่อมึงจริงๆแฮะ ชอบอยู่ชอบอยู่เอาได้ถือว่าผ่านอ่ะ ตู้สุ่มนะครับผมสำหรับ skin ปืน อี โว ฮะรอบนี้มาเป็น เอ็ม พี ห้า พร้อมกับเพชรสองร้อยเก้าสิบเก้าเอามาล่อกูอีกแล้ว คือคือเขาเห็นเหมือนเราเป็นคนโลภเปล่าวะทุกคนฮะเราเป็นคนโลภเหรอทุกคนเห็นว่าผมเป็นคนโลภปะผมเคยโลภเหรอครับผมถามจริง มึงเอาเพชรมาล่ออีกแล้วสองร้อยเก้าสิบเก้ารู้อยู่แล้วว่าสุ่มยังไงก็ไม่ออกอ่ะแต่ขอสุ่มหน่อยแล้วกัน มับ เฮ้ยเรียบร้อยเวนเอ้ยกูก็นึกว่าได้ปืนได้โทเค็นมึงก็ทำเป็นเอฟเอฟเฟกให้กูตื่นเต้นอีกแยะ ข้ามไปก่อนแล้วกันมาสุ่มกล่องกันดีกว่านี่ ตัวกล่องก็มีอีกแล้วครับผมสำหรับกล่องนี้เนี่ยจะเป็น อี โว นะครับ อี โว กระต่ายกับอ่าตัวโจ๊กเกอร์นะครับ เท่าที่ผมดูนะผมรู้สึกว่าเซิร์ฟที่ขายชุดมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่เซิร์ฟไทยเลยนะผมพูดเลยว่ามันคือเซิร์ฟเวียดนามโนหนึ่งมึงมึงดูดิมันเอาชุด อี โว กับมา run ขายแบบบ่อยมากอ่ะบ่อยจนแบบผมแทบจะมีหมดแล้วอ่ะอันนี้นี่ก็ชุด อี โว ถูกป่ะนี่ก็ชุด อี โว มาไม่พอมาเพราะคาตานะอีกไอ้วงไอ้วอแดงเลอะเทอะไปหมด นี่มามารอบนี้มาสองเซตเลยในหนึ่งเดียวโอ้โห เอาไงก่อนดีสุ่มอะไรก่อนดีเอาสุ่มแพนด้าก่อนแล้วกันนะก็จะมีชุดแพนด้ากับชุดวัวนะครับสำหรับเซิร์ฟเวียดนามเวียดนามไม่ได้แจกฟรีนะแต่ว่ามีให้สุ่มเลยก็ได้ก็ได้ ไปรับสิบกล่องบึ้มบั้มโอ้โหโทเค็น โทเค็นเพนกวิน ห้าขั้วมึงนี่ ไปครับเฮ้ยจะเฮ้ยไม่มาไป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  รู้แหละว่าไม่ออกหรอก <laughs> ไป โอ้โหออกยากแท้ออกยากแท้อ่ะเอาเอาแพนด้ามาก่อน อ่าแพนด้ามาก่อนแพนด้ามาก่อนเฮ้ยแต่ออกยากอยู่นะไม่ง่ายนะ ไปครับกดเปิดไปแล้วกันเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราได้ใส่อยู่แล้วไปครับต่อตอนนี้เรามีกี่โทเค็นนะมันใช้เก้าสิบห้าโอเค สามครั้งไปไปไปเฮิบเฮิบเฮิบโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย ไอวออะไรอ่ะ ทุกคนครับไอไอวอตัวนี้มันเข้าเซิร์ฟไทยหรือยังอ่ะทำไมผมไม่เห็นมีใครรีวิวเลยว่าเซิร์ฟไทยอ่ะมันมันเข้าเซิร์ฟไทยปะไอวอตัวเนี้ยไอวอนี้ไอวออะไรอ่ะเชื่อน่ารักอยู่นะ ทำไปเล่นไป อ่ะแลกวัวมาบึ้ม โฮเช กดเปิดไป อ่ะนี่ไงเห็นเซิร์ฟไทยเขาดราม่ากันใช่ไหมเรื่องการสุ่มชุด rank อ่าตู้โกใช่ไหมนี่ไงตู้โกของเซิร์ฟนี้ก็ก็เฉยๆนะก็เฉยๆอ่ะไม่ได้ตื่นเต้นอะไรนี่ไงทุกคนเห็นปะเนี่ย เหมือนกิจกรรมมันจะมาอีกแล้วอ่ะทุกคนดูดิโอ้โห บี ที เอส กูกลับมาแล้วอ่ะต่อหน่อยต่อหน่อยรอบนี้ อี โว ครับผมตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วผู้ชายเนี่ยผมไม่ได้อยากได้เท่าไหร่ผมอยากได้เป็นผู้หญิงนะครับเพราะว่าทรงผมเขาเนี่ยเป็นทรงผมโปรดที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับแล้วก็เสื้อนะฮะน่ารักดีแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นทรงผมสีชมพูนะครับตัวนี้ที่ผมจะชอบใส่นะ ส่วนของฝั่งนี้เนี่ยไอตัว มันสวยตรงมันมีตรงไหนสวยวะทุกคนเนี่ยไอ้นี่คือสูงสุดแล้วนะเฉยๆอ่ะผมเฉยๆมากเลยอ่ะทุกคนไอ้ตัวข้างล่างเนี่ยที่ผมเคยแลกมาใส่ที่ผมชอบก็จะเป็นสีแดงตัวนี้มากกว่าชอบชอบอันนี้ชอบส่วนตัวสีแดง แต่อยากได้สักสีหนึ่งเหมือนกันนะเอาเป็นสีนี้มั้งมา สุ่มเลยพูดป้าแต่เป็นเสียเวลาเปิดไปเลยครับห้าสิบกล่องบัมบัมบัมบึ๊บปั๊บจุ๊บปั๊บจุ๊บกุ๊กกุ๊กจุ๊บคูฮูเรียบร้อยมีแต่เกลือล้วนๆไปอ่ะเก้าสิบเก้ากล่องจัดไปเอ๊บชึบไป ออกเถอะออกเถอะนะสักชุดหนึ่งก็ยังดีให้กูคุ้มหน่อย ถ้าออกชุดหนึ่งนี่คือคุ้มเลย โอ้เงียบจังอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห มันเงียบจังว่าอ่ะมาครับผมแลกไปสำหรับชุดผู้หญิงนะฮะอันนี้ชอบมากๆอ่ะแลกไปแล้วก็ เหลืออยู่หนึ่งร้อยก็คงจะเป็นไอ้นี่แหละมั้ง ร้อยแปดเก้าอ่ะ ไปครับ อ่ะได้ยังไม่ได้วะ ได้ยัง ฮึบเฮ้ยขาดอีกสองอัน โอ้สองก็สองเป๊ะเลยเนาะ อ่ะแลกมา อืม ถือว่าอิ่มหนำสำราญอยู่นะเอาจริงเล่นเล่นเซิร์ฟเนี้ยเล่นเซิร์ฟเนี้ยอิ่มหนำมากๆใครที่แบบว่าสมัครใหม่เนี่ยคือเหมือนกับว่าแบบไม่ต้องแบบไม่ต้องรอนานอ่ะเออใช้คำว่าไม่ต้องรอนานอ่ะ คือแป๊บเดียวมึงก็มาแล้วอ่ะชุด อีโว ที่แบบชุดแบบเก่าๆหน่อยแป๊บเดียวก็กลับมาขายแล้วอะไรเงี้ยไปยังไม่หมดครับทุกคนมันยังไม่หมดครับมันยังเหลือนี่ แต่จริงๆแล้ว เอ็ม พี ห้า เนี่ยเรามีอยู่แล้วนะจริงๆ เอ็ม พี ห้า เรามีอยู่แล้วนะแต่ว่าผมใช้น่าจะเป็นตัวปลามั้งนี่ไงนี่ไงเนี่ยตัวปลาอ่าโอ้ตัวปลาไม่พอกูยังมีตัว เอ็ม พี ห้า เวลเจ็ดอีกนะเนี่ย ไอ เอ็ม พี ห้า เรามีเยอะเกินไปแล้วป่ะ เราไม่ต้องสุ่มก็ได้มั้งทุกคนมันมีเยอะมากนะนี่คือก็ damage สองลั่นหนึ่งตัวนี้ลั่นสองเจาะเกาะหนึ่ง เฮ้ยมันก็มีอยู่แล้วนี่ไม่ต้องสุ่มหรือมั้งทุกคนเนอะมึงจะสุ่มทำไมดีกว่ามึงสุ่มมึงสุ่มไปแล้วมึงก็ไม่ได้ใช้เนี่ยเปลืองตังค์ชิบหายนอกนั้นมีหมดแล้วนะครับนอกนั้นก็มีหมดละปืนเวลจงเวลเจ็ดบาบาบานะครับสกาตัวนี้เข้าไทยยังน่ายังไม่เข้าหรอกไม่เห็นมีใครรีวิวเลย อืมนอกนั้นก็เต็มหมดแล้วอะ skin ปืนแบบแน่นๆ นะครับแน่นๆตับตับ แน่นตับโอ้ย อืมน่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดละ โอ้โคตรจะตึงโคตรจะอันตราย โคตรจะ <laughs> โคตรจะอันตรายอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเซิร์ฟอื่นซะหน่อย แน่ให้ดูให้ดูให้มันครบๆไปอ่ะเรามาดูกันที่เซิร์ฟเมกานะครับกลับมาอีกแล้วเซิร์ฟเมกากูมีอะไรให้สุ่มเนี่ย ชุดเก่านะครับมีแต่ชุดเก่าให้เราสุ่มอะ ชุดเก่าหน้าเก่า skin ปืนเออนี่ไง ลืมไปเลยเอาซะหน่อยละกันไหนๆก็มาแล้วนี่ ตัวนี้เนี่ยผมเพิ่งสังเกตนะว่ามันมันมี เอ ซี แปดสิบ ด้วยนะครับสำหรับ skin ปืนเซตนี้นะครับ อืมตอนแรกผมนึกว่ามันมีแต่ลูกซองเว้ยลูกซองก็ยังไม่เข้าไทยปะลูกซองตัวนี้ผมสุ่มไปโอ้สามอาทิตย์แล้วนะนี่สามสัปดาห์แล้วนะนี่จะเดือนหนึ่งนะยังไม่เข้าเลยแต่ไม่เป็นไรวันนี้ผมไม่ได้อยากได้ลูกซองครับวันนี้ผมอยากได้ เอ ซี แปดสิบ ตัวนี้เอาซะหน่อยไปสิบเอ็ดกล่องเปิดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย เอ ซี แปดสิบ ไป อุ้ยออกยากจังอ่ะ อุ้ยอุ้ยโอ้ออกยากมากทุกคน อันนี้คือทีละสิบกล่องนะ โอ้โห เอาดีมึง ผมว่าออกยากกว่าไอตัว Diamond Royale อีกนะ โอ้โหไม่ออกว่ะนี่คือลดราคาด้วยนะเหลือยี่สิบห้าเพชรเนี่ย เพชรจะหมดก่อนไม่ได้ เอ ซี เอ ซี โอ้ไม่ได้อยากได้ปืนหลักเลยนะอยากได้ปืนรองอะ ไปครับไปครับไปครับโอ้โหไม่ออกเลยเว้ยเฮ้ย ไปเอ้ยออกแล้วโอ้โหน้ำตาจะไหล กดสวมใส่แป๊บ อ่ะ ได้ละ เอ ซี แปดสิบ อันนี้คือกล่องอะไรอ่ะ อ๋อกิจกรรมลดราคาแต่เราซื้อไปแล้วเราซื้อไปวันก่อนตัวนี้เราซื้อไปวันก่อนเนี่ยมันมันเป็นมันเป็นเซตปืนเดียวกับเสื้อเห็นไหมอ่ะนี่ไง โอ้ยแต่สวยแต่สวยชอบชอบ ดูดิใส่กับเสื้อปุ๊บกลืนยิงเลย โคตรกลืนอ่ะกลืนจัดจัดแต่ได้นะ status คือสวยเลยดีมากยิงเร็วหนึ่งนะครับบวกเจาะเกราะหนึ่งคือโกงเลยอ่ะ เอาง่ายๆคือโกงเลยอ่ะ status อย่างเงี้ยแต่มันลดความแม่นยำนะแต่ก็ไม่ไม่เกี่ยวหรอกมั้งความแม่นยำเพราะว่าล่าสุดเนี่ยอัปเดตล่าสุดนะครับ เอ ซี แปดสิบ เนี่ยโดนลบความเร็วในการยิงนะครับถ้าได้ skin นี้ไปเนี่ยถือว่าดีถือว่าดีมากนะครับเพราะว่า patch ล่าสุดโดน nerf นะครับแล้วก็บวกเจาะเกราะหนึ่งเข้าไปอีกนะครับมันจะแรงกันไปไหนนี่อ่ะ อืม ดีดีดีอันนี้ถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีอ่ะน่าจะหมดแล้วนะครับหลักๆน่าจะหมดแล้ววันนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็หมดเพชรไปน่าจะประมาณเกือบเกือบสองหมื่นไหมน่าจะเกือบสองหมื่นนะแต่ว่ามันหลายๆเซิร์ฟรวมกันไงเพราะว่าผมมาชอบเติมเพชรเก็บไว้ในหลายๆเซิร์ฟอยู่ละจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบสุ่มทีเดียวเซิร์ฟเดียวถูกปะเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันมักจะมีการอัปเดตแต่ละเซิร์ฟเนี่ยไม่เหมือนกันก็เหมือนชุดฮัสกี้อย่างเงี้ย ก็เพิ่งเข้าแค่เซิร์ฟสิงคโปร์นะครับเซิร์ฟเวียดนามยังไม่เข้านี่ขนาดว่าเซิร์ฟเวียดนามอัปเดตเร็วนะชุดฮัสกี้ก็ยังไม่เข้านะครับแล้วก็เซิร์ฟไทยเนี่ยอย่าไปพูดถึงเลยอันนั้นอ่ะช้าสุดละชาวบ้านชาวเมืองเขาไปถึงไหนแล้วไอตัวนั้นอ่ะช้าสุดละ ก็นั่นแหละ ตอนเนี้ยสิ่งที่ผมกำลังรออยู่เนี่ยคือ เอ็ม โฟร์ นะครับ จะมีจะมีหมัดเปลี่ยนสีได้นะครับ แล้วก็จะมี เอ็ม โฟร์ เวล เจ็ด แล้วก็ จะมีอ่าท่าเปลี่ยนชุด นะครับ น่าจะมีอยู่สามอย่างที่ผมเนี่ยตื่นเต้นกับมันอยู่ค่อนข้างค่อนข้างที่จะพอสมควรนะครับ เพราะว่าก็เท่ดีนะครับ ก็เท่ดีไม่ว่าจะเป็นหมัดที่เปลี่ยนสีได้ ส่วนไอ้ตัวท่าท่าเปลี่ยนชุดเนี่ย ผมมองว่าผมก็ตื่นเต้นลงมานิดนึงแหละ เพราะว่าส่วนตัวก็เล่น พับจี อยู่แล้วนะครับ ก็รู้สึกคุ้นชินกับมันอยู่แล้วในการแบบ กดท่าทางเปลี่ยนชุดนะครับ เฉยๆอะ อ่ะ น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage BoxSkin Channel นะครับผม ตามมาเยอะๆนะฮะ พี่หมูรออยู่ จุกรู